สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูแหม่มจะพาทุกคนมาเก็บดอกอัญชันไปกินกับน้ำพริกนะคะ วันนี้หนูแหม่มได้น้ำพริกมาก็เลยจะมากินแล้วก็มาเก็บดอกอัญชันก่อน ดอกอัญชันเยอะมากทุกคนดู เอ้า งาดำมาทำไมอะลูก มาทำไมเนี่ย แม่จะมาเก็บดอกอัญชัน ดอกอัญชันเยอะมาก มีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย หนูแหม่มสิมาเก็บไปกินกับ น้ำพริก อร่อยอร่อยวันนี้ได้น้ำพริกเห็ดค่ะ ได้น้ำพริกเห็ด น้ำพริกเห็ดเคยกินบ่น้ำพริกเห็ด เก็บดอกอัญชันดูดูทุกคนดู ดูไปไหนกะแลน้ำก้นเนี่ยหนูมาเก็บหนูแหม่มมาเก็บอยู่ริมรั้วนะจ๊ะ เก็บดอกอัญชันริมรั้วค่ะ ดอกอัญชันกำลังบานแต่ได้บ่ได้มาเก็บแต่เช้าๆค่ะมาเก็บแต่เช้าหนูหนูรถมาลูกอย่าออกไปถนนนะ รถมาลูกเข้ามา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  อย่าออกไปถนนเด็ดขาดอย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออกไปรถเข้ามา หนู คุณนะ ไปมุด แม่บอกให้เข้าบ้านเข้าไปเดี๋ยวนี้นะ ดูดู โอ้ยข่อยสิมาเก็บผักเจ้าก็มาวุ่นวายเนาะไปเข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆ โอ้ยเนาะแมวกระเด็นแน่น้ำกลนดีค่ะบอกว่าเข้าบ้านนั่นเอาง่าดำกับนมสดกับแลนมาน้ำกลนอีบัด เป็นจังใดคือจังมักแลนน้ำกลนแท้ เนี่ยมาเก็บดอกอัญชันไปกินนิดเดียวเองบ่ได้โดนสักหน่อย อยู่ข้างๆบ้านเองเพิ่นก็แลนน้ำกลนพี่น้องเอ้ย มันเสียงห้องเงี้ยวเงี้ยวน้ำกลน แม่บอกว่าเข้าบ้านเดี๋ยวรถเข้ามายังยังบ่เข้าบ้านอีก ดอกอัญชันแบบว่า สวยสวย สวยสวยเลย เก็บเสร็จเอาไปล้าง ล้างแล้วก็ค่อยมากินมันถึงบ่มีฝุ่นละอองค่ะทุกคนดู เยอะมาก ไม่ต้องซื้อ มีประโยชน์อร่อยด้วย อันนั้นมันอยู่สูง เอาว่าถึง กองมาลงได้ปะเนี่ย ลงได้ปะ เอ้ย ดู นี่ ดอกอัญชันสวยๆเลย แป๊บเดียวก็ได้หลายแล้วนี่ ซ้ำนี่ก็กินละแซ่บคือเก่า เดี๋ยวขอมาเก็บตรงนี้ก่อนค่ะทุกคนดู เก็บตรงนี้ นี่ เพราะมันหลบเข้าไปข้างในเนี่ย หุ่น นมสด นมสดกับงาดำแล่นอยู่ในข้างในรั้วเขาพุ่น อันนี้เป็นรั้วของคนข้างบ้าน หนูแหม่มก็มาเก็บแบบนี้แหละ เขาบ่หวงค่ะ มันคือแบบว่าเพิ่นบ่ได้ปลูก แต่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วเขาก็ไม่นิยมกินกันนะ มีแต่หนูแหม่มแหละที่เป็นคนกิน เก็บเช้าเก็บแลง เวลามีน้ำพริก มีป่น มีแจ่ว หนูแหม่มก็มีตำบักหุ่ง หนูแหม่มก็จะมาเก็บอยู่แต่ตรงนี้แหละ บ่ได้ไปเก็บไกลไสหรอก จะเก็บเอาไปกิน เพราะว่าคนอื่นไม่เห็นค่า แต่เราเห็นค่าของมัน เราก็จะมาเก็บมันไปกิน อัน นี่ค่ะ ตายแล้ว นี่ อู้ ดอกใหญ่ๆ ฮะ ของดีมีประโยชน์คนมักมองข้ามทุกคน ของที่มีประโยชน์คนมักมองข้ามจริงๆเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพ มีประโยชน์ต่อร่างกาย คนก็บ่มัก คนก็มักกินแต่ของที่มันบ่มีประโยชน์อะไรเลย ก็เอาใส่ปากใส่หยัง ของดีๆ ไม่ต้องซื้อต้องหา แต่มันก็ได้กิน นี่ค่ะ หนูแหม่มได้หลายแล้ว เดี๋ยวหนูแหม่มจะไปกินกับน้ำพริกเห็ดค่ะวันนี้ คลิปนี้ก็พาทุกคนมาเก็บเห็ด เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ